สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไข่ก็จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับผลกระทบหลังจากการติดเชื้อโควิดให้ทุกคนได้รับทราบกันนะคะ น้องไข่ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอาการหลังหายจากโควิด ว่า 10 วันแรก ผู้ป่วยที่ฟื้นตัวอาการจะไม่รุนแรง ในขณะที่ผู้ป่วยบางรายเหมือนมีอาการดีขึ้น แต่หลังจากนั้นก็กลับไปมีอาการป่วยอีก ซึ่งก็แปลว่า อาการสามารถสวิงเปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาได้ และถึงจะหายจากโควิดแล้ว ก็ยังไม่สามารถบอกได้อย่างแน่ชัดว่ายังมีเชื้ออยู่ในร่างกายหรือไม่ ปกติ เชื้อไวรัสนี้ยังคงอยู่ในร่างกายของผู้ป่วยที่หายไปแล้วประมาณ 14 วัน แต่บางรายที่ติดเชื้อในร่างกายนานถึงเกือบ 40 วัน โควิดอาจมีภาวะแทรกซ้อนได้หลายระบบ ได้แก่ ภาวะลิ่มเลือดอุดตัน ระบบหัวใจและหลอดเลือด ไตวายเฉียบพลัน ตับอักเสบเฉียบพลัน ภาวะแทรกซ้อนทางระบบประสาทหรือจิตใจ และภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด รวมทั้งกลุ่มอาการอักเสบของอวัยวะหลายระบบ หรือ Multi-System Inflammatory Syndrome เกิดจากการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้เกิดการอักเสบของระบบต่างๆ หรือแพ้ภูมิตัวเอง โดยอาการของผู้ป่วยคือจะมีไข้ ถ่ายเหลว ไตวาย ช็อก ซึ่งเป็นอาการหลังหายจากโควิดแล้ว ประมาณ 2-4 สัปดาห์ ปัจจุบันยังไม่ทราบว่าภาวะแทรกซ้อนในระบบต่างๆ จะสามารถพบได้นานกี่เดือน มีรายงานว่าผู้ป่วยโควิดที่รักษาตัวหายแล้ว ซึ่งถ้าหากมีอาการสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ยังมีอาการแสดงหลังรักษาโควิดหายแล้ว โดยจะมีอาการภายใน 4 สัปดาห์ แล้วจะค่อยๆหายไป กลุ่มที่ 2 ยังมีอาการต่อเนื่องมากกว่า 1 เดือน และอาการจะหายช้า โดยจะพบในผู้สูงอายุ ผู้ที่มีภาวะอ้วน และผู้ที่มีโรคประจำตัว ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอาการมากกว่า 4-6 สัปดาห์ และจะเป็นอาการที่เรียกว่า post covid syndrome หรือ long covid long covid อาจมีอาการคล้ายๆเดิม ที่เคยเป็นตอนที่ติดเชื้อโควิดอยู่ หรืออาจจะเป็นอาการใหม่ที่ไม่เคยเป็นตอนที่ติดเชื้อเลยก็ได้ ซึ่งแน่นอนว่าผู้ติดเชื้อที่มีอาการหนักต้องนอนโรงพยาบาลนานๆ อาจมีผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว อาการต่างๆก็จะมีอ่อนเพลียเรื้อรังปวดศีรษะ ใจสั่นรู้สึกแน่นหน้าอก มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับความจำไม่ดีเหมือนเดิม ปวดตามข้อ รู้สึกเหมือนยังมีไข้อยู่ตลอด มีภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวล โดยแพทย์จะพิจารณาอาการต่างๆ โดยแบ่งออกเป็น 1. อาการจากการนอนโรงพยาบาลเป็นเวลานาน เช่น อาการจิตตก ซึมเศร้า ติดเตียง แผลกดทับ ปวดเมื่อย กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ 2. อาการจากผลแทรกซ้อนที่ได้รับจากยาขณะเข้ารับรักษาโควิด ส่วนใหญ่ยารักษาโรคโควิดมักจะไม่พบผลแทรกซ้อนในระยะยาว เนื่องจากผู้ป่วยจะได้รับยาในระยะสั้น แต่อาจพบผลแทรกซ้อนได้กับยาที่รักษาอาการข้างเคียงอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างรักษาโควิด เช่น ยากลุ่มสเตียรอยด์ เป็นต้น ซึ่งเป็นอาการที่อาจพบได้หลังกลับบ้าน 3. อาการที่เกิดจากผลแทรกซ้อนของโควิด อาจเกิดขึ้นได้ใน 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่ง แบ่งออกเป็น กลุ่มที่มีอาการต่อเนื่องมาตรวจแต่ไม่พบความผิดปกติ กลุ่มที่มีอาการต่อเนื่องมาตรวจและพบความผิดปกติ กลุ่มที่ไม่มีอาการและตรวจพบอาการผิดปกติที่ปอด การรักษาอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ ทุกคนได้ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าผลกระทบหลังจากการติดโควิด มีผลกระทบต่อเราอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราควรจะระวังตัวและป้องกันตัวเองจากโควิดด้วยการใส่หน้ากากตลอดเวลาเมื่อออกไปข้างนอก หรือตอนที่ต้องเจอกับผู้คน การเว้นระยะห่างจากผู้คน และล้างมือบ่อยๆนะคะ น้องไข่เตือนแล้วนะคะ งั้นสำหรับวันนี้น้องไข่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะทุกคน